สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องตั๋น อรรถพล ลำเพลิน Official ครับ มาฮอดแล้วครับพี่น้อง นวนครเอ็กซ์โป <coughs> หัวแต่มาฮอดเลยว่าหั่น ลงรถมาหั่น รถติดอยู่รังสิตเป็นชั่วโมง กว่าสิออกมาได้ ป๊าด ปีนี้เขาเจ้าคือจัดงานใหญ่แท้ หัวแต่ฮอดเลยครับ จอดรถอยู่ครับ ยังบ่ได้ดับเครื่องเนี่ย เจ้าหน้าที่เคลียร์ขยะ ขณะนี้เวลา 8 โมงกำลังจะ 9 โมงแล้วนะครับ ลานนี้แต่เนาะพ่อแม่นบ่ อันนี้เป็นเวทีกลางครับ เฮาก็สิได้ตั้งฮ้านทางหน้า ทางหน้าเวทีกลางเพิ่น มีห้องน้ำนะครับ แอมใหญ่ปีนี้ อะไรครับ
ไปดับเครื่องก่อน
ไปดับเครื่องล็อกรถ
เพื่อความปลอดภัย โทรศัพท์
อะไรครับพ่อ เดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์อีกเครื่องก่อน มันหัวแต่มาฮอดก็เลยยังบ่ได้ดับเครื่องครับ รถติดบักคักเลยพี่น้องครับ ออกจากนครนายกมา เข้าปทุม เข้าธัญบุรี อุ้ย ประเด็นคือมันมาฮอดยามเช้า ผมก็ค่อยๆ มา บ่ได้ขับเร็วนะครับ ออกมาประมาณตี 3 ครึ่ง
คนหลายบ่ครับเมื่อคืน คนเยอะไหมเมื่อคืน
หน้างานมื้อนี้พี่น้อง กว้างใหญ่ไพศาล หันไปพุ้นแล้วพ่อ <coughs> วัดใหญ่แฮงปีนี้ โอ้ ห้องน้ำมีเสริม ปีนี้มีเสริมห้องน้ำมาอีก
มีน้ำอาบบ่ล่ะ
กลิ่นเข้มข้น เขาเจ้าล็อกไว้วะ
กลิ่นดีมากเลย
ฮะ กลิ่นดีแท้ วันนี้วันที่ 2 นะครับ
ไปเฮ็ดเวทีคอนเสิร์ตจั่งซี้อัน
อันไหน
เวทีคอนเสิร์ต มีใหม่พัชรี
วันนี้วันเกิดพ่อป่ะนี่ ครับพ่อ
นะ
วันเกิดพ่อป่ะนี่
เกิดไผ
พ่อ
ผู้ใดว่า
อ๋อ พ่อพี่วัดกับพี่วัดเนาะมื้อนี้ วันเกิดนะครับ ของพี่วัด ศิวดล แล้วก็พ่ออีพ่อเพิ่นนะครับ
ใหม่พัชรี
วันที่ 4 นะครับ วันนี้เป็นหน้าที่ของเราครับคุณสาวน้อยเพชรบ้านแพง บัตรราคา 160 บาทเด้อครับพี่น้องเด้อ แสดงว่าเขาเจ้ามาเต็มวงเลยนี่
เต็มสิ ยอดเลย
นะ
สวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับ
วันนี้ครับ สาวน้อย
ครับ วันนี้สาวน้อยครับ <laughs> นะ นี่
โอ้ วันนี้วันจันทร์นะ วันนี้นะ คนจะเยอะไหมเนาะ
<laughs> วันจันทร์
น่าจะเยอะ
<laughs> วันจันทร์
เมื่อคืนคนเยอะไหมครับเมื่อคืน
ก็พอมี
วันอาทิตย์ วันนี้จะเยอะไหมล่ะวันจันทร์
<laughs> นี่เป็นตารางงานครับพี่น้อง ตารางงาน ผ่านไปแล้ว 4 วันนะครับ ผ่านไปแล้ว 4 วันครับพี่น้องครับ มื้อนี้เป็นทีมงานของเฮา มื้อนี้ของพี่เม็กนะ อภิสิทธิ์นะ นี่ตามนี้เลยครับพี่น้อง ปฐมวันที่ 5 นะ โตเกียวมิวสิกนะครับ วันที่ 8 ระเบียบวาทะศิลป์นะครับ วันที่ 9 ปิดท้ายวันที่ 10 ธันวาคม เสียงอีสาน เอาไปเบิ่งบรรยากาศทางหน้างาน โอ้ พี่น้อง มื้อนี้กว้างใหญ่ไพศาล
ตี 3 ครับ ดีแต่ก็ให้เลิกตี 3
บัตรราคา 160 บาทครับวันนี้ มื้อนี้งานก็สิเล่นได้บ่ดึกปานใดครับ ที่เคยเล่นตลอดก็คือเที่ยงคืนนะครับ เที่ยงคืนเป๊ะๆ เลยนะ มาฮอดพี่น้อง ระยะทางขับรถ 367 กิโลเมตรครับ มื้อเช้า เมื่อคืน ยิงยาวเลย พาพ่อกรรชัยยิงยาวเลย จอดสองเทื่อครับ นี่เรามาถึงแล้ว นวนคร บัตรวันนี้ราคา 160 บาท โอ้ ขาหลากเลย <laughs> ขาหลาก คือ อันนี้เป็นด้านหน้า รถบัมนะครับ เสร็จแล้วก็สิได้ไปพักผ่อนครับ นี่ อันนี้เป็นข้อบังคับนะครับ งามงาม ปีนี้เฮ็ดใหญ่
สนุกเลาะบ่แลง
อะไรวะ
สนุกเลาะบ่แลง
สนุกเลาะ ใครแน่นะผู้บ่ได้เตรียมตัว
ลำก่อนเด้อ ลำก่อนเด้อ เพิ่นว่าห้องน้ำ
ห้องน้ำอันไหน ห้องอาบบ่ อาบได้บ่คุณ เขาต้องไปอาบน้ำก่อนเด้อพ่อ
ฮะ
ยังไม่ได้อาบน้ำอยู่
ไปสิทันได้อาบเนาะ
<laughs>
เอา ขอบคุณทุกกำลังใจครับ มาจอด
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขออนุญาตไปอาบน้ำก่อน ก่อนสิไปหน้ามาหลัง แล้วก็ขอนอนจักงีบสองงีบก่อน เมื่อคืนดีเด้ ได้นอนจักงีบหนึ่งก่อน พาพ่อมา 267 กิโลครับเมื่อคืน จากโคกสูง
ครับพี่น้องครับ
ไปแล้ว
ออกอาละวาดแล้วครับพี่น้องครับ
ปุ่น ไปแล้ว
แล้วทุกคนกันบึมบัมบึมบัม
เขาเจ้าบลูทูธใส่กันแม่นบ่ เขาเจ้าคือเปิดพร้อมกันได้ ผมสงสัยมาโดนแล้ว
โอ้ บ่ได้พร้อมเลย
โอเคพี่น้องครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ ขอบคุณทุกความห่วงใยนะครับ ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ เจอกันคืนนี้วันที่ 2 ธันวาคม พ.ศ. 2567 สำหรับงานนวนครเอ็กซ์โป กับพวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ บัตรราคา 160 บาทครับ วันนี้เจอกันแท้แน่นอนครับ โอเค พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ